เอ้า จุดไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าแปลกจังเลย ทำไมถึงจุดถ่านไม่ได้ทั้งๆที่มันแห้งนะคะ เพราะเทพเตาไฟโกรธอยู่ อ๋อ สู้กันนะ งั้นเราต้องเอาอะไรมา ให้เขาสินะอ่ะยิ้มแล้ว เอ้าเขายังโกรธอยู่เลยอ่ะ เออแล้วไง โอ้ โอ้โห ผมนี่เตรียมเลยครับ โอ้ โอ้โห เต็มที่เลยพี่ โอ้โห เต็มที่เลย ฮ่าขอบคุณสวรรค์ที่เขาไม่ได้คลานออกมานะคะ หินคือสองลมคือห้า เออ เอาจานกระเทียมมา นายว่าไง เออ เขายิ้มแล้ว โอ้โห ไม่ต้องมามองฉันเลยนะตุ๊กตาตรงนั้น กุญแจนะคะ มันน่าจะเอาไว้เพื่อปลดล็อกนะ ขอบคุณนะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีแสงเทียนแล้วนะ ห้องนี้ก็ยังรู้สึกว่ามืดแล้วก็น่าเศร้าอยู่ดี
อรุณ
ว้า รู้แหละว่ามันต้องมีอะไรแต่ว่า ไม่ได้เตรียมใจ โอ้โห ยังไม่น่ากลัวเท่าเสียงโดเนทเลยบอกเลย ว้าวปิกาจู ว้าวปิกาจูว้าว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